สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะพี่เอสก็นำเลขปู่38นะคะ ย้ำนะคะโค้งสุดท้ายนะคะปู่เน้นให้บนนะคะ3ตัวเม็ดเดียวนะคะแล้วก็2ตัวนะคะหาง2หางนะคะ อันนี้เป็นตัวแรก ที่ปู่คำนวณเนาะต่องวดให้เรานะคะอันนี้พี่เอสก็ไม่ต้องพูดเนาะเพราะเราก็รู้แล้วนะคะแล้วต่อมานะคะปู่ก็คำนวณใหม่นะคะ ให้บนนะคะมา2ชุดล่างนะคะให้มา3ชุด เน้นไปที่19นะคะแล้วก็ บอกว่า0กับ1นะคะจะมา1ตัวนะคะปู่ก็เลยให้มา19 29 09นะคะแล้วก็เน้นให้19นะคะอันนี้เป็นครั้งที่2นะคะที่ปู่คำนวณนะคะ เพื่อนๆก็ลองเลือกดูนะคะปู่เขาคำนวณมานะคะ พี่แอดนะคะเอาลงให้ดูหมดเลยนะคะ แล้ววันอันนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะคะเมื่อวานนี้เองนะคะสดๆนะคะตอนเย็นนะคะอันนี้โปรสรุปแล้วนะคะก็คือ10บนนะคะมี4มี5มี6นะคะปูให้มานะคะ2ตัวนะคะ4 6 5 6 8 1 8 8 1 8 6นะคะแล้วก็92นะคะปูบอกว่า เลข92นะคะมีสิทธิ์มาบนมาล่างนะคะปูให้3ตัวนะคะ8 853นะคะปูบอกว่าจัดหนักได้เลยนะคะสำหรับเลข3ตัวนะคะ853นะคะ แล้วก็ ตัดจับคู่ให้นะคะ53นะคะ แล้วก็เลขล่างนะคะ10ล่างมี9กับ1นะคะ สำหรับเพื่อนคนไหนที่ชอบวิ่งก็ตามนี้เลยนะคะปูให้มานะคะ1991 9229นะคะเน้นไปที่19นะคะแล้วก็92นะคะ ตัวกลับก็เป็นตัวกันนะคะ แล้วก็มีเลขลูกสาวปู่นะคะอันนี้โทรมาจากชัยภูมินะคะอันนี้เป็นเลขลูกสาวปู่นะคะก็ให้มาพร้อมกับ เลขชุดที่2นะคะ เอกก็เลยเอามาลงให้นะคะให้มานะคะ198นะคะจับคู่นะคะ19 1898นะคะอันนี้เป็นเลขลูกสาวปู่นะคะโทรมาจากชัยภูมินะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับเลขปู่38เนาะ ตัวเลขนะคะถ้าเพื่อนคนไหนนะคะทุนน้อยนะคะเราก็ เอา3ตัวนะคะที่ปู่เน้นให้เม็ดเดียวนะคะแล้วก็19นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะแคปหน้าจอไว้ดูก็ได้นะคะ ขอย้ำนะคะว่าทางช่องนะคะเอามานำเสนอเป็นแนวทางนะคะ ถ้าเราชอบถูกใจนะคะก็จัดนะคะถ้าไม่ชอบนะคะ เราก็ผ่านเลยนะคะก็ไม่ว่ากันนะคะสำหรับตัวเลขนะคะก็มีเข้ามีหลุดนะคะ เป็นของธรรมดานะคะ อันนี้ก็ เมื่อวานเหมือนกันนะคะแต่เขาไปถึงก่อนนะคะ ปู่เขาก็ให้มานะคะ บนนะคะ85353นะคะ แล้วก็8386นะคะเนี่ยตัวเน้นนะคะ3ตัวก็คือ853ก็ตรงกันนะคะ แล้วก็2ตัวให้จัดหนักอยู่ที่53นะคะ แล้วก็ ล่างนะคะ ปู่ให้มา19 16 17 18นะคะ อันนี้ เข้าไปก่อนนิดหนึ่งนะคะ ตัวเลขก็ จะให้แต่ว่า19นะคะเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็3ตัวนะ3ตัวให้เหมือนกันนะคะ ก็จะมีที่ไม่เหมือนกันคือ16 17 18เนาะ พี่แอดก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ โชคดีปังๆร่ำรวยนะคะ ฝากกดติดตามช่องเอพาร